วันนี้อยู่กับตัวไหนนะพ่อ
อันนี้เจ้าภูพานครับ
เจ้าภูพาน
ครับผม พ่อพันธุ์ประจำคอก เอสพีคอกควายไทย
หลานหล่าอยากได้ศัพท์ภาษาถิ่นทางสกลนคร พ่อเพิ่นเป็นลูกผู้ใดพ่อ
เป็นลูกไอ้ลูกบัวขาว
ครับ บอกรอเลยพ่อบอกอธิบายพี่น้องฟังเลย
กะ อันแม่เพิ่นเป็นอันปานสุรินทร์ครับ
ครับ
แม่เพิ่นเป็นลูกปานสุรินทร์ตัวนี้เพิ่นสิเป็นควายอีสานร้อยครับพ่อพันธุ์อีสานร้อยเลย
โอ้ เออ
พ่อเพิ่นชื่อเจ้ายักษ์เป็นลูกบัวขาวเพิ่นเคยได้แชมป์อยู่101นะครับตัวนี้
อืม
งานทวัฒบุรี
จากสนามเราพ่อที่เรามีการรวม
เพิ่นบ่ไอ้ตั้งแต่เพิ่นมาก็บ่ค่อยได้ไปสนามแล้วครับ
เข้าร่วม อ๋อ
แต่เพิ่นได้แชมป์มากับ ผสมรับผสมอยู่นี่ครับ
ครับ
2,500 ไปกลับครับ
ขึ้นดีป่ะพ่อ
รับ คืนดีครับผม
อายุวัยก็อยู่ประมาณร่วมๆอยู่ที่
มี ประมาณ3 ปีกว่าแล้วครับ
3 ปีกว่า
ครับ
จริงๆพ่อบ่ได้เฮ็ดควายเข้าสนามมาพักยังไงครับน่าจะร่วม2 ปีที่พ่อ
ครับผม
ตอนเข้าสนามก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
ตอนอยู่ไอ้นั้นประมาณปีกว่าๆปี
ครับ
ฟันน้ำนมอยู่ครับ
อืม
เกือบ2 ปีแล้วตอนเพิ่น
แต่ต้องบอกว่าควายเหมือน น้ำหนัก เยอะอยู่นะ
ครับผม
รวมตันได้ไหมพ่อ
ก็ประมาณนะครับผมเพราะมันเป็นควายยาวครับลำตัวยาว
เนาะ ใช่ครับสายพันธุ์สุรินทร์จะจ่ายลูกในเรื่องของความยาวและทีนี้คือด้วยบัวขาวเนี่ยเป็นควายที่หน้าเขาดี
เป็นควาย ครับเป็นควายงามครับเป็นควายงาม
หน้าเขา ใช่ นี่ เขาเคยได้แชมป์มาแล้ว
ครับเคยได้แชมป์มาแล้วครับผม
ลูกตอนนี้เห็นได้หลายตัวไปครับพ่อ
ในคอกก็มีหลายตัวแล้วครับมีหลายตัวแล้ว ครับลูกเพิ่นผลงาน
ลูกที่ได้จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย <laughs>
ชุดแรกปีที่แล้วอ่ะเป็นตัวเมียหมดเลยครับ
เฮ้ย
มีตัวผู้ตัวเดียวตัว
เรา
ปีที่แล้วแต่ปีนี้อ่ะมัน ได้ตัวผู้3แล้วครับ
ครับ
ครับผม
เราในกรณีที่พี่น้องเพิ่นมาจังซี่เพิ่นได้ตัวผู้ตัวแม่หลายครับ
เขาได้ตัวแม่ลายครับผม
อ๋อ
ครับ
เฮ้ยใจลูกตัวแม่เด้อเอาพ่อกลับคืนมา
ครับ
อยากจะมาก็มาได้ครับในราคา 2,000 บาท
2,500 บาทครับผม
2,500 บาท
ครับผมรับประกัน3 ครั้งครับ
ครับ ตอนนี้พี่น้องเขามาทับตอนนี้เป็นไงพ่อให้การตอบรับดีบ่
จะลายอยู่ครับผมอาทิตย์ ละลาย2ลายนะครับผมมีมาเรื่อยๆครับ
ครับ
มีชาวบ้านครับมา
หลานลาเห็นลูกของเราเนาะก็คือหน้าตาที่มันไม่ได้ต่างกันเลยกับพ่อ
ครับ ครับผม
มีเสน่ห์ครั้งพ่อเยอะมาก
เป็นเอกลักษณ์พ่อ
ใช่ แม่สาย ทางอุทัย
อุทัยชลบุรี
ชลบุรี
ครับผม
อีสาน
อีสาน
ที่เป็นอีสานสายเพชรอุดรเลย
ครับสายเพชรอุดรควาย
ใช่
พ่อเด็ด
ใช่
แม่ศรีสุวรรณ
ปีนี้เป็นไงพ่อในเรื่องของแผนเข้าสนาม อยากจะมีรุ่นน้อยๆเข้าสนามว่าช่วงนี้ครับ
ก็มีรุ่นน้อยครับผม
ครับ
ก็รออายุเพิ่นอยู่ครับ
ครับ
รออายุเพิ่นในลูกแม่ศรีสุวรรณนะครับ
ครับ
ตัวผู้จะไปเดินสนามอยู่ ที่มีเดินสนามอยู่ก็มี ลูกของแม่ดอกไฟ
signature ของฟาร์มนี้เนาะของ SP นี่คอกควายไทยนี่
ครับ
จะมีแม่ควายตัวหนึ่ง อ่างใหญ่ๆเลย
ครับ
ถ้าจะบอกว่าควายอ่างมีความลึกไหมเอ้ยมีความสูงไหมแม่นี่สูง แต่ว่าดูเหมือนไม่สูง
ประมาณ 100ไม่สูงครับก็140ครับ
140
140
แต่เหมือนควายประมาณ135 130กลางๆ
ครับแต่เพิ่นอ้างครับผมเพิ่นอ้าง
ใช่
ไอ้ลูกตัวเด็ด
เพราะ
ตัวผู้
ครับ
ลูกนครหลวงเพิ่นผสมกับนครหลวงก็เจ้าแจ็คสเปโร่ครับผม
ครับ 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 พี่น้องเห็นแจ็คสเปโร่บ่
เขาใหญ่ๆตัวขาแข้งขาใหญ่ครับ
ครับ <laughs> นี่แหละครับพ่อพันธุ์ที่ตอนนี้กับมีเปิดให้พี่น้องเขามาทับนะครับในราคาอยู่ที่ 2,500 แล้วก็น้ำเชื้อก็
ครับ 2,500 บาท ไม่มีครับยังไม่ได้รีดครับ
อ้าวยาวๆไว้ก่อน
ผสม
แล้วก็ในเรื่องของโครงการ
ครับผมอนาคตมีแผนจะรีดอยู่ครับผม
ครับ โครงการของเราครับพ่อ
ครับ ครับ
โครงการเป็นยังไงครับตอนนี้
โครงการก็ ไปกลับแหละครับผม 2,500 บาท
2,500 บาท
หรือจะเอามาฝากเลยก็ได้ก็จะเอาจนท้องก็คิดค่าเลี้ยงวันละ200 บาทครับผม
ครับ ชื่อเจ้าอะไรนะพ่อ
เจ้าภูพานครับผม
เจ้าภูพาน
ครับ
ภูพานสะอื้นบ่ครับ
ฮ่าโบสะอื่นนะ
สกลนครจะมีภู
<laughs>
ที่พี่น้องให้ เป็นที่อยู่ที่กินที่อาศัยก็จะเป็นภูพานเนาะ
ครับผมเป็นภูพานกับเป็นภูพานสกลนครนะครับ
ครับ ล่าสุดพี่น้องอยากจะดูหนังก็จะมีหนังเรื่องนึงก็คือภูพานสะอื้น เขาไปเบิ่งครับหลานๆเห็นรู้สึกว่าเป็นผลงานพี่ๆที่เขาทำไว้ดีมาก
ครับผม
นี่ เราซื้ออย่างก็พ่อ
ตัวนี้
เจ้าภูพานเนาะ
ครับผมเจ้าภูพาน
<laughs> เจ้าภูพานครับ
ครับผม
คือได้สายยาว่าภูพานพ่อ
กะตั้งเพิ่นตั้งเองครับตอนซื้อเพิ่นมาตั้งแต่ยังน้อยๆยานมกับประมาณ
อ๋อ
7-8 เดือนที่เอามาเข้ามาครับ
ครับ
ซื้อมาจากคอกเสียอาดโดนัทฟาร์มครับผม
ในเรื่องของอัตลักษณ์ควายไทยก็พ่อก็
ชัดเจนครับตัวนี้
ส่งต่อให้กับทางลูกก็คือเจ้าภูพานเรียบร้อยนี่ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องลำตัวเนื้อตัวดี
ครับผม ชัดเจนมากตัวนี้ครับผม ลำตัวยาว
แล้วเราต้องบอกว่า ต้องเข้ามาดูที่ฟาร์ม
ครับผม
อย่างลูกพันธุ์ตัวผู้เนี่ยมีค่าตัวอยู่ที่ 50,000 นะ
ครับครับเริ่มต้น
70,000 นะ
50,000 70,000 ครับผม
เฮ้ยลูกภูพานเด้อ
ลูกเจ้าภูพานครับถ้าเป็นตัวผู้
ตัวดี
ครับผม
สวย
ครับมาดู
กับแม่เบอร์ควายที่ในระดับ
หลักแสนอัพนะครับแม่เป็น
หรือเป็นควายที่พัฒนาที่
ครับ
ค่อนข้างมีเนื้อตัวที่ดีมากๆแต่ลูกก็คือราคาเท่าไหร่
ครับผม
50,000 70,000 ทุกคนครับ
ครับผมถ้าตัวผู้ก็ 50,000 70,000 ครับผม แบ่งกันไปเลี้ยงครับทำพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้
นี่ ครับ ฝากเบอร์โทรพ่อ
083-296-2400 ครับ
ครับแล้วก็ Facebook ครับ
SP หจก SP Beef ครับ
พ่อก็ได้ซื้อ SPB เพราะว่าพ่อนี่ทำเนื้อเนาะ
ทำเนื้อครับผมธุรกิจหลักคือทำเนื้อ
เนื้อไม่ใช่เนื้อกิโลละ300นะครับ
เนื้อเกรดพรีเมียมครับผม
ราคาเท่าไหร่บ้างนะพ่อ
มีแต่โลละ 2,000 บาท 3,000 <laughs> ก็มีครับ
ตอนนี้หลานๆก็เต็มอิ่มเรียบร้อย
ครับ ครับผม
แล้วเราไปดูแม่พันธุ์ไปกันต่อครับ
ครับผม
<laughs>